โอ้ พันกระปุ้น พันใส่กับใบอันผักสลัด น้ำเต้าแน่ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว กบ หอมหอมแก้มก่อนจังเอา
บอ
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามมาทุกคนมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงานบุญบ้านนั้น ของเผ่าผู้ไทยบ้านหนองไฮพี่น้อง งานบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำพี่น้องสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศงานบุญบ้านเจ้า อันเฮามาใกล้ๆอีหลีแหละบ่แม่นงานบุญดอกพี่น้องเป็นงานประกวดเครื่องเสียง <laughs> เพื่อนได้ก็คึกคืนขนาดเสียงตู้สนั่นอยู่ เดี๋ยวสิพาลงวัดก่อนพี่น้องเพราะว่าอีพ่อเราผากซองมาหลายซองนะผม ซัมสิกิน
สิบสอง
ซัมสิกิน สิบกว่าซองไปเดี๋ยวรอผลงานนำกันพี่น้อง
วัดศรีสมสุข
ซองบ้านอุดมไซ บ่บ้านบ่ได้มามีแต่ลูกมาแทน
พอบ่ได้มาลูกมาแทนก็ได้
สิบเอ็ดอีกเขาดึงนะ
อันนี้คือกับไฮโลเด้อพี่น้องแต่ว่ามันสิบ่ได้สั้นเพราะว่ามันบ่หนาวเพิ่นดึงเอา
เอาดึงนะออกเลยสิบเอ็ด สิบเอ็ดกับสิบ
ดึงไงรุ่นขนาดเนาะ
กุ้ง
กุ้งกุ้งมาแล้วเอามาน้ำเต้าเด้อครับเด้อ เอามาน้ำเต้า นั่นกุ้งน้ำเต้าถึกแล้วของเฮานั่น
กบไก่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 
ไก่โอ
สิบเอ็ดอีหลี
้
โอ้ยลงสิบบอกสิบเอ็ดเออ
กุ้งกับมาน้ำเต้าถึกเซยพี่น้องเอ้ย
เอาว่าแล้วเขาดึงเขามาออกสิบเอ็ด
หมอนี่ดึงคือเก่า
บักสิบเอ็ด
ว้าย
คันขากบ่ออกเนาะพ้นบ่ตก
มันบอกคนยังว่า
เอาเลยอันขามันกระถือเลยนี่
ใช่บ่ทันได้ลงบ่ลงแล้ว น้องสาวร้อยน่ะมักขนาดพี่น้อง เพิ่นมักอัน เพิ่นมักเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคหรือเสี่ยงเสียลอย <laughs> เสี่ยงโชคหรือเสี่ยงเสีย ใช่นะ น้ำเต้าแน่ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว กบ ฝนบ่ตกกบก็ออก ถึกอีกแล้ว โอ้หมานแท้
เฮ้ยหาพันนี่ เออเว้ยว่าวน ระวังระวัง เอาเราถือเลย
ถึกแล้ว รวยแล้วบัดนี้บ่ต้องเฮ็ดงาน <laughs> อันนี้งานบุญอยู่บ้านหนองไฮพี่น้อง งานบุญอยู่บ้านเขาเจ้ามักม่วนก็ต้องมีรำวงพี่น้อง เป็นรำวงใหญ่ ถือว่าเป็นรำวงใหญ่อยู่แถวอันเขต แถวบริเวณเมืองสองคอนพี่น้อง เป็นวงหนุ่มสอนไซ ส่วนหลายรำวงอันซุมื้อนี้ตามที่เราเห็นน่ะอาจสิต่างกันกับ ช่วงอันสองสามปีคืนหลังพี่น้อง ช่วงนั้นเขาเจ้าสิเน้น ร้องเพลงแบบเพลงธรรมดา เพลงทั่วไป แต่ว่าซุมื้อนี้น่ะเขาเจ้าปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตามความต้องการของอันผู้ที่ว่า มาเบิ่งลำมามาเต้นมาม่วนนั่นแหละพี่น้อง เขาเจ้าสิเปิดเพลงแบบที่ว่าเขาเจ้าอัน mix เพลงหั้นนะสิเป็นแบบเปิดแบบดีเจก็สิเป็นออกแนวแดนซ์ๆหลายกว่า คือแต่ก่อนน่ะมีเบิดทั้งหมอลำแล้วก็ ร้องเพลงทั่วไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้ส่วนหลายสิเปิดแบบดีเจ สิมีการ mix เสียงให้มันเป็นเสียงแบบห้าวๆ <laughs> ก็ไปตามยุคตามสมัยแหละพี่น้อง เพราะว่าวัยรุ่นหรือว่าผู้ที่ว่ามาอั่นเข้ารำวงซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ มัก แบบใหม่ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยอีหลี สองสามปีนี่แหละพี่น้องคืนหลัง ถ้าผู้ใดบ่เปลี่ยนแบบนี้ก็สิบ่มีผู้เข้ารำวง เขาเจ้าก็เลยต้องปรับไปตามอัน เอิ้นว่าจั่งใดต้องได้ปรับไปตามสภาพแวดล้อม
บ่มีหยัง
ว้ายบ่มีหยัง อันนี้เท่าใดบ่อันนี้นะ <laughs> ห้างไข่เนี่ยเท่าใด <laughs> สเปหัว
ประมาณสิบบาท แม่นบ่ดาวสิบบาทเนาะคันเป็นเงินบาทเนาะ
<laughs> รุ่นเอื้อยเด้อเนาะ
เออจักเอื้อยหรือน้องบ่ฮู้จัก
รุ่นส่ำกันบ่
จักปีบ่ จักปีวะ เออ เออรุ่นเอื้อยปีปีหนึ่ง
ไม้เท่าใดปลาหมึกนี่
สามใหม่เช้าพัน ไม่สำนีแล้วเออ บ่เว้าปานนั้นนะเฮ้ย
อะ
น้อยเพิ่นสิว่ากวน อะไรร้อยอันเบิดได้สามพันนะ เบิดละสามพัน เออ ได้อีบ่เลยเล่นนะ เบิดโต ร้อยเบิดโต มีร้อยวัดโตแล้ว
ปิ้งปลาหมึก
พอดี
ร้อยสามสิบหก
มีปลาหมึกแล้วก็มีอันปิ้งปีกไก่เนาะแล้วก็ตีนไก่
บ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องขายตำบักหุ่งปิ้งไก่ลูกชิ้นไข่ปูไข่ลูกบ้านเฮา
เออ อืม โซนที่ว่าขายดีที่สุดก็คือโซนหน้าลำวง
เชื่อว่าแม่ค้าเราขายจากปีแล้วจนเรารวยแล้ว
เดี๋ยวเราจ่ายต่างหากเด้อ
เช้า
เออเขาว่าอาชีพที่ดีที่สุดคืออาชีพค้าขาย
อาชีพที่ดีที่สุดคือเป็นเจ้านายตัวเอง อืม
บ่เป็นอาชีพค้าขายเดี๋ยวเมื่อสิชวนอีแม่ขายนา
แม่น เออ
โพดอีพี่น้อง
ยายดูนาพาลุยทุ่ง
เอ้า
เออเจ้าส่องเจ้านะ
โดยโดย
แมน
อิหยังนี่น่ะไข่นกกระทาบ่
ตอนนี้ แมนไข่นกกระทากลาง
ไข่นกแต่ว่ามันออกมาจาก
คิดอะ
หง
กระทะ
พักกะหรี่ปั๊บ
คิด ก็คิดว่าเบ้าอันตัวเอื้อยข้อยไปขุดนั่นดอก
<laughs> เบ้ามาเนาะทอรัด
อิหยังอิหยังอยู่ทางในนี่
อันข้าวโพด
หมากข้าวโพด
ข้าวโพดหรือว่าสาลีบ้านเฮานั่นน่ะ
เออหมากข้าวโพด
ร้านเราน่ะเป็นตาหักกระดอก
ดังได้นี่นะคนดัง
อย่าอย่าบอกเด็กหน่อยด้วยว่าดังนะเขาบ่ฮู้จักละสิละอายเขา
เออดังไฟดังไฟ
มา
ดังไปดัง
นึ่งข้าวยามมื้อเช้า
คนดังเตาสองอันสิบ่ดังจังใดดังซุมื้อ
เจ้ากับคนดังคือกันเนาะดังคู่มือ
บ่ได้ขุด
มือได้บ่ได้ดังแล้วบ่มีเสียง
บ่ได้ขุดเบ้ามาอั่น
การคอยก็เลยลืมว่าเท่าใดแล้ว
ทอดขายเนาะ
เออตอนใดก็ เพราะ
ฮะ
พอเราเบาแล้วเราต้องขีดแต่เต็มทงเลย
เออ ป๊าผู้ทางหลังกับผู้ซอยงาน เฮ็ดเป็นเนาะ
จะแม่นเป็นตาหัก
เออเป็นตาแพงแต่เฮ็ดอุปลุยปล่อยอยู่
เด้น่ะคือบ่ได้ว่าปะ
เขาเอิ้นว่าซอยกันเฮ็ดซอยกันหาอีหลีเด้อนี่ผู้หนึ่งทอดและผู้หนึ่งขาย
เราผสมกับมันเนาะ อันเขาถามสูตรแล้วแล้วบัดแล้วเขามาเฮ็ดกินเองเนาะ
เออเราก็เอามาขายให้เลาพร้อมมาขายให้เลา
เออ เออเอามาขายแล้วบอกเนาะ
เออ เฮ็ดกินเองซื่อๆยังบ่ได้
มาเฮ็ดตอนนี้ก็ได้สารัดมาเฮ็ดตอนนี้ก็ได้
ก็เดียวว่าก็เดียวว่าถามสูตรแล้วแล้วมื้อหน้าแล้วมาตั้งร้านเฮียงกัน <laughs> ไปก็ได้ขอบใจหลายๆจ้าจ้า
บ่ เราตั้งนี่เราตั้งทางหน้าเลย <laughs> ว่าหยอกซื่อๆเด้อไปก่อน
เราเราฮู้จักอยู่ดอกเราว่าเราจื้อ
มื้อแลงน่ะมีลำเรื่องพร้อมพี่น้องเอ้ยนอกจากรำวงนี่มีลำเรื่องพร้อม ไปไปเบิ่งร้านนี้ไป อุดหนุนร้านนี้อีก
เราขาย
เพิ่นขายอยู่บ่เฮ็ดกินอยู่เรือนซื่อๆตินี่ อ๋อว่าสิซื้อซอยอยู่ย้านเจ้าเฮ็ดกินในเรือนซื่อๆ
ซื้อรอดตัว ขนมครกก็มี
ปิ้งแบ้บ่
บ่อันนี้นะปิ้งกิน อันนี้นะมีปิ้งย่าง้นี่จ้างมีนี่จ้าง
น่ะเราว่าแล วว่าแล้ว ว่าแล้วนะ
บ่ได้ขาย
ว่าก็ปิ้งแบบ
<laughs> ให้มันน้อย
ถ้าบอกเรียนปิ้งแบ่นะแซ่บเด้
ป๊าดโถเป็ดมันมาไข่ใส่นี่เนาะแลแลเจ้านึ่งเลยแม่นบ่
เป็ดบ่มีตีนเลยตัวนี้บ่มีตีนบ่มีปีกมีแต่ไข่เออ
เออมันมาไข่ใส่นี่ เป็ดนี่ก็ตั้งโง่อีหลีเนาะมาไข่ใส่หม้อ
ไปก็ว่าอยู่
เออ
เอามาสื่อตาม
จักสิซื้อหยังน้อตำบักหุ่งก็ได้แล้วบัดนี้เอาเอาเอาขนมซะ
ขนมครกนะ
ขนมครก ขนมครกคือบ่ได้ตำ
ตอนแรกค่อยว่าสิป่นเอาแล้วค่อยผัดมาเด้อ เอาเท่าไหร่
สิบพันกีบก็ขายบ่เออเอาสิบพัน
ขาย
ซิมเบิ่งก่อนคันมันแซ่บจั่งสิมาซื้ออีกสามสิบพัน
โดย ตำหวยบ่ พยายามเสียใจอยู่บัดนี้นะคือสิเบิดเท่านั้นแหละ
เรือนแม่ค้าเองบ่อยู่นี่
แม่น
เออเอาดึงเอา <laughs> ดึงเอา
เด้อเด้อ
โอเคขอบใจคือกันขนมครกพี่น้องเอ้ย เป็นขนมครก หากเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใส่ครกดอกเพิ่นเฮ็ดใส่หม้อหั้นแหละเพิ่นสงสงสัยแม่ค้าตั๋วอยู่ ขนมครกหากเห็นแต่ตำบักหุ่งในครก เบิดแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขายเครื่องบ่ได้หลายปานใดงานเพราะว่าอันเดือนสามออกใหม่สามค่ำนี่มันติดพร้อมกันกับหลายหมู่บ้าน โดยเฉพาะแม่นทางบ้านน่ะนาพองทางพุ่นก็งานใหญ่คือกัน อันนี้ก็เป็นงานใหญ่ประจำอันเขตนี้ป๊าดอยู่นี่คือบ่เห็นปลูกหมักสาลีผัดมีหมักสาลีขาย
เขาใส่กระสอบมา
อ๋อแล้วใส่กระสอบมาบ่
เออ
ว่าอยู่บ่เห็นต้นหมักสาลี
ใส่กระสอบมาแล้วบ่ได้แก่มา
ป๊าดถ้าเจ้ามาพ่อนบ่
บ่ มาร่วมงาน
เออ
มาโอ้
อาจารย์
อาจารย์เลย มาทีมงานอาจารย์
ว่าว่าสิมาขอนำอาจารย์นี่แหละหมักสาลี
สิมาจ่ายอาจารย์
ว่าหยอกซื่อๆต้มก็มีพี่น้องเอ้ยต้มก็มีแล้วก็บ่ต้มก็มี ผู้ใดมักถึกต้มก็เอาตัวนี้ ผู้ใดบ่มักต้มก็เอาตัวนี้ <laughs> ถุงเท่าใดไหมค่ะ
ถุงสิบพันถุง
โอเค
เหลืองบ่
เอาถุงสิบ
อันนี้เขาอันนี้เหลือง
เออตัวขาวมันแซ่บเอาตัวขาวให้ให้กินน้ำเด้อสามหน่วยเด้อ
เอา เอาเอาเบิดเลยเอาเบิดเลยซื้อเพื่อเอ้ย
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อ
เขาว่าแล้วมัน
มื้อแลงใครแม่ค้าอยากเบิ่งลำเรื่องก็ไปเบิ่งเด้อสิมาเผาห่านให้ <laughs> เผาแล้วแล้วเด็กๆเมื่อเด้อหมักสลีบ่เรือหมอบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ทำไมแม่ปลูกสลีขายแบบนี้ล่ะ
อ่าแบบนี้แหละแต่ว่า
เป็นกระตาหัวหมดแล้ว
แต่ว่าราคาน่ะบ่ได้แพงคือซุมื้อนี้ยังลูกไปเข้าเฮือนเขาแหละทั้งนั้นน่ะ <laughs> ไปเมื่อเลาะเมื่อแหละพี่น้อง อันเพิ่นมักม่วนสำได้พี่น้องบ้านผู้ไทยเพิ่นน่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ละเฮือนนะก็สิต้อนรับแขกเพราะว่ามันเป็นเป็นงานใหญ่สุดของบ้านเขาเนาะงานเดือนสามออกใหม่สามค่ำนี่เออผู้ใดอยากเฮ็ดธุรกิจอยู่แถวบ้านเฮานี่นะธุรกิจขายตู้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขายดีแน่นอนเนาะแปเนาะ <laughs> มีตู้เกือบเบิดซุเฮือน เอาขนมบ่ลูกไปไปฮอดหม่องเฮาอยู่จังกินไปย่างครับม่วนได้พี่น้องบ้านเขาเจ้านะ เสียงตึมตึมตึมอยู่ อยากกินหยังแหละ ขายหยังผู้บ่าว
ขายบ้านละเก่าแล้วหา
โอ้ยมาขายมาเติมเงิน หอมหอมแก้มก่อนจังเอา
มอง
เราก็หักนวลสงวนโตเนาะแล้วก็เราก็หู้คือกันหรอกไอ้หลิกหลิก เขาเจ้ามักม่วนเบิดบ้านบ่หรือว่ามีแต่แถวเขตนี่ <laughs> ก็ได้ยินแต่แถวเขตนี่เบิ่งพี่น้อง ให้ฮู้ว่าเขาเจ้ามักม่วนส่ำใดฮะ
ให้มันก็มาแล้วเลย
รถไทยก็มา มาแต่ไทยก็มี มาเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไทยว่าลาว
กรุงเทพมหานครเนี่ย
เออ จักสิพังอีหยังอะโลดพี่น้องทั้งพี่ก็จักจั่นทั้งพี่ก็แมงอี ทั้งพุ่นก็อึ่ง <laughs> ยามม่วนเขาเจ้าเนาะ อันนี้มามาแต่ไทยบ่มาแต่ไทยเนาะ สิได้ปิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยมันดังแฮง
อืม
กลับมาหอนงานนะพี่น้อง มาซีมแอนฝีมืออีแม่ก่อนข้าวปุ้นเดือนสามอีแม่
เข้มอยู่ไหม
น้ำข้าวปุ้นเข้มบ่
ธรรมดา
ถ้าน้ำข้าวปุ้นเข้มนะเบิ่งสิบีบน้ำมันนี่ถอกใส่
หนึ่งสองเข้มอยู่ไหมกินบ่ใส่น้ำใหม่
เข้มเฮาก็เสียที่ว่าแซ่บเอาพี่น้อง
เพราะว่าเฮามากิน
เสียหน่อยเสียหนาสิบ่ได้กิน
มาเรือนเจ้าของเนี่ยชิมบางกระปุ่นมันมีของใจมัน
ปลาทบตักเอาแต่ตอนปลามัน
เพราะว่ามันไปใส่เบ็ดเออมันซีเบ็ดเอาไอ้แมงก็ตึงแงเอาปลาใหญ่นะ
จะไปใส่เบ็ดจะไปกินเบ็ดเพิ่นกินหลายแล้วเพิ่นบอกบ่เถื่อ มาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นนี่
เขายังเห็นมันต้นแล้วเขามา
ของแซ่บ
คันท่านยังหลายเฮาก็สิ เอาเมื่อนำได้พี่น้อง ถ้าบ่มันกินซื่อๆได้
ห่อน
เออห่อนำ
เรื่องกับคุณเรื่องก็นะเรื่องเรื่อง แบ่งเขานั่น
กินซื่อๆมันก็อิ่มแต่ท้องคันเอาห่อมื้อนำมันสิอิ่มหลายครับ มาเด้อพี่น้องกินนำกัน
เออทำมัน
อีแม่กินเบิดเลยแซ่บบ่แซ่บอีแม่เหลือแต่จาน เหลือแต่จานดาวเทียม เอาเอาแต่น้ำมันก็ได้เสร็จแล้วเฮาสิไปซื้อนำทาง
บ่เสือมันยังลอย
ยังไง ไม่หายเขาละมา
ำไอ้คือเป่าก่อนมันห่อนบ่
ลงหาลงวางแล้วเผา
กินกับกะปิแบบ
เข้มอยู่ก็
กลมกล่อมนี่แหละ
กลมกล่อม
เอากระปุกใส่แล้วพอดีเนาะ อร่อยเดี๋ยวมันคือ อร่อยเรียกว่าอยู่ในกล่องมันจะบอกว่าแซ่บแต่ตัวจริงเข้มหรือจางกับปกติ
บ่มันบ่ได้เค็ม มันเค็มก็สิว่าเค็มเลยบ่ย่างหรอก
ตอนที่บอกเข้มนะหาหลับซึมใส่
แซ่บ
แซ่บ
หัวจางทำ
เออเมื่อได้บัตรที่เขามากินมาเนี่ยในบัตรนาดูบัตรที่แยกบัตรนาคู บัตรนาบัตรนาดมใจเนาะบัตรตัวเอง สี่บาทผม เขาเห็ดนำกระปุ่นขั้นข้าวหยองว่าแซ่บก็ดีใจแล้วทุกคนมีกำลังใจเนาะ
เป็นยังเขาคือเฮ็ดกระปุ้นเดือนสามเอาใหม่สามคำ
เปลี่ยนหน้าเห็ดหมอใหญ่ต่อ มันเป็น
มันต้มเพอบ่ได้บ่
ແນວມັນ
ฮะ
ข้าวปุ้นเขาเอาไปจับก่อนเผาเด้
แนวมัน ยามมัน เดือนสามสามค่ำยามมัน
เอ อ
ปกติแล้วแน่นแต่สมัยอีแม่แต่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะตอนสมัยอีแม่เป็นเด็กน้อยเฮาพอละเกิด
อ่ะ แม่น
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเขาเขาบีบเขาปุ่นคักแน่เลยเป็นบุญเดือนสาม
นี่เอา
เอาข้าว
ยู่ไปบีบกับพาย
อืม
ข้าวปุ้นเลย
ล้อแม่อีฟองว่ามันมีน้ำได้ตะกี้
ปลา
ตะกี้เพิ่นก็ได้อยู่ไปบีบไปบีบไปน้ำตาล
อยู่บีบไปละ
บีบแล้วแล้วก็ยู่ใช้ล้อมามันมีน้ำ
โยนข้าวปุ้นเด้โยน
เออ
อยู่กับปุ่นเด้
คงเออโยเพื่อนน่ะเด้เพื่อน
เพราะ
อยู่
ที่เขาบีบ
ว่า
เพื่อนอยู่กับปุ่น
ข้าวปุ้นในสมัยก่อนเขาเอาข้าวเฮ็ดเขาบ่ได้เอาแป้งเฮ็ดคือซุมื้อนี้เนาะ
อืมเอาเขาเห็ด
เป็นอัน
เห็ดก็ลำบากเพื่อตำมันจะตีหัวมันได้ก็เพราะแห้งตำเบิดมือ
แป้งกัน
ตีหัวมันข้างใน
ไปเช้าหาเพน
อืมอันข้าวปุ้นเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเขาพี่น้องเขาที่ว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะเอามาแปรรูปเฮ็ดเป็นเส้นน่ะเอิ้นข้าวปุ้นคันสิเว้าง่ายๆก็เป็นเพออันของประเทศลาว <laughs> อาจจะเป็นทางเวียดทางอันเกาหลีทางพุ่นก็สิเป็นแบบเส้นหมี่เส้นเฟอเส้นมาม่าไปจั่งซั้นแต่ถ้าบ้านเฮาก็
มาเนาะ
เป็นข้าวปุ้นจั่งซี้พี่น้องเอาข้าวแท้ๆเฮ็ดเอาข้าวอันแต่กี้น่ะข้าวเจ้าขี้ควายเนาะ
ขาว ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวปุ้น
เออข้าวเจ้าข้าวปุ้น
ก็มีเขาแนวเฮ็ดข้าวปุ้นต่างหาก
แม่นแต่ว่าซุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเพิ่นสิเอาอะนะแป้งข้าวปุ้นผสมใส่นำมันจั่งง่าย
บีบให้โรงงานเลย
เออแต่กี้น่ะมันต้องได้คั้นได้หยังคืออีแม่เว้าน่ะหลายขั้นตอนพี่น้อง
ก็เขาเชิญกับปุ่นนะตะกี้นั่น
แต่ว่าคักเดะ
ปุ่นถ้าก่อนจะได้เห็ดเด้ คั่นจนเมื่อย
เออ
มันปุ่นเนาะ
แต่ว่าคักเดะ
ตำแล้ว ตำแล้วหนึ่งแล้วจะมาตำ
มันได้กินหยังได้กินหัวไก่อกพี่น้อง
ได้กินข้าวไก่อบก็ได้กินข้าวปุ้น
เขาเอิ้นว่าหัวไก่อกเพราะว่าอั่นเวลาเขาจะบีบใส่เพื่อนแล้วเขาสิเอายุบเอาตัวที่ว่ามันเป็น
มัน
ตัวที่ว่าเขากำลังสิบีบกับเพื่อนนั่นนะเออแล้วเขาสิถิ่มลงหม้อเลยมันสิเป็นตอน
ตัวมันบ่ลงเด้หัวไก่อก มันเรือในเพื่อนน่ะ
เป็นตอนโคโลโคโลแล้วเอามากิน
อืม
ที่แท้ก็มันก็บ่ได้แซ่บดอกมันแปลกแล้วมันอยากคือแซ่บอันนั้นเนาะ
แต่ยังน้อยบ่มีแนวกินขนมกับ
อืม บ่มีขนม
ก็เลยกินแทน
ตัวแทน
กินหัว
ขนม
ขนม
ไก่โอบก็อยากกันกิน
อืม
มันสิออกสมสมสม
อันนี้แหละ
อืม
สมหอมหอมหอม
เป็นสมหอมหอม หอมคือข้าวปุ้นนะ
อันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ผู้เฒ่าในเรือนเนาะพี่น้อง
ย่างออกไปเป็นถนนบุ
<laughs> เกี่ยวกับงานบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำอ่ะที่ไปที่มามันมีมาจากใดพี่น้องมาเว้าให้พี่น้องฟังเพื่อให้พี่น้องไขข้อข้องใจ
ย่างออกก่อน
ผู้เฒ่าก็บ่ได้พังก็มีแต่กินอย่างเดียว
หลายคนฟังก็สงสัยแล้วเนาะว่าบุญเดือนสามบุญเดือนสามแต่ละปีเห็นถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง
หัวกระปุ่น อุ่นกันท้องยังจับอยู่
ไม่ใช่ลำเค็ม
อยากกินแน่ เอาของมาผิดเลย งัวเห็ดก็เนาะงัวเห็ดบางนี้เขา
อืม
มามา
เอามาแล้ว
มากินน้ำกันพี่น้องกินแล้วกับเมื่อบัดนี้เฮา
มาโขกห้องมันมาบ่แล้ว
ก็หาเขาเอื้อนไปทางนั้นละ
มื้อนี้ เฮาน่ะตูดอยู่สองหมู่บ้าน
<laughs> ตูดกินบ่แม่นตูดไป
เอามาบ้านอุดมไส้บ้านได้กินได้บ้านอุดมไส้นะไปกินอยู่พุ่นก่อนจะมากินอยู่พี่ ไปสองบ้าน
เราต้องขอบใจเจ้าภาพหมู่เจ้าแปรบ้านน้อง
อ่า แม่น
ตอนการตอนผับเกินขาดเลย
ดีโพดดี
สองขาบ
ดีจนบ่กล้าอยู่เฮิงพี่น้องเอ้ยอีอีอีตนเพิ่นคนนั่นคนนี่มาให้กิน
สองขาบเนาะ
เออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็คือสินอกจากสิเบิดข้าวเบิดแนวกินแล้วก็ถ่านนี่สิเบิดหลายสอบพี่น้อง
ทั้งเสาทั้งแรงเอ็ม
<laughs> ดังไฟจะบ่ได้มอด
ฉีดนะช่วยจนเจียงมือเลยพักเนาะ
บัดเอามาหาเฮาเบิ่เฮาก็สิต้อนรับเต็มที่คือกัน
เอาเขาเขาบอกเขามา
เอายังกันฮะ มันก็จะบ่ลง
ต้น
โอเคส่ำนี้แหละแล้วก็
ต้นนะ